ต้มไข่น้ำ แซ่บๆ นี่น้ำที่เราปรุง ต้มน้ำใส่พริกแกง น้ำปลานิดหน่อย ชิม เผ็ดๆเค็มๆก็เดี๋ยว ตอกไข่ใส่ลงไป น้ำเดือดแล้ว ต้มไข่น้ำ นี่ตอกไข่ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ ตับสับไข่ให้มันแตกสักหน่อย สดน้ำร้อนๆต้มไข่น้ำ เนี่ยรอเดือด เร่งไฟ นี่นะ ต้มไข่น้ำ